สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาแหวกแนวสักหน่อยหนึ่งนะครับก็ คลิปนี้นะครับก็จะใช้ชื่อคลิปว่า ต้นยางเล็กมีค่าอย่าโค่นทิ้งนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะพามาดูต้นยางต้นเล็กนะครับที่ว่าเป็นต้นเล็กแล้วก็โตไม่ทันต้นใหญ่นะครับซึ่งต้นใหญ่เนี่ยสามารถกรีดได้แล้วแต่ว่าต้นเล็กเนี่ย โตไม่ทันเสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับต้นเล็กเนี่ยเขายัง กินเปลืองกว่าต้นใหญ่อีกนะครับเวลาใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยเพิ่มให้2เท่าเวลา ทำทุกอย่างก็จะทำให้ดีกว่าต้นที่โตปกติแต่ ก็ยังไม่โตอยู่ดีนะครับผมก็เลย มีไอเดียนะครับว่า ปกติเนี่ยที่สวนเนี่ย จะมีการปลูกพริกไทยนะครับโดยการเอาไม้แก่นหรือว่าไม้แกนนะครับหรือว่าไม่ก็เสาปูนเสาอะไรอย่างนี้นะครับ มาปักแล้วก็ให้ต้นพริกไทยขึ้นนะครับแต่ว่า ค้างพริกไทยนะครับที่ดีที่สุด ค้างพริกไทยที่ดีที่สุดเนี่ยคือต้นไม้เป็นทีนี้ไปดูงานทางฝั่งทางภาคเหนือภาคอีสานเขาใช้ต้นเพกาหรือว่าต้นทุงฟ้าต้นเป็นค้างให้ต้นพริกไทยทีนี้ต้นพริกไทยเนี่ยเขาก็ชอบแสงรำไรอยู่แล้วเขาไม่ได้ชอบแสงแดดจัดบางพื้นที่หรือว่าบางสายพันธุ์ก็สามารถอยู่แดดจัดได้ ทีนี้ผมก็เลยได้ไอเดีย ลองเอาต้นพริกไทยเนี่ย มาเกาะติดกับต้นยางต้นเล็กเนี่ยครับที่จริงๆก็จะเอามีดมาฟันทิ้งแล้วเหมือนกันเพราะว่า ต้นยางอย่างเงี้ยครับ มันอยู่แล้วมันไปแย่งแสงต้นอื่นทำให้ต้นอื่นอึดอัดด้วยแล้วก็ มันก็ไม่ได้ให้ผลประโยชน์อะไรเราเลยเพราะว่าเนี่ยขนาดแค่เนี้ยมัน กรีดไม่ได้นะครับมันพอมันกรีดไม่ได้มันให้ผลผลิตเราไม่ได้ผมก็เลยใช้วิธีนี้นะครับก็ลองเอามาลองติดดูนะครับประมาณโมเดลประมาณ 3-4 ต้นในสวนนะครับซึ่งพอติดไปแล้วเนี่ย มันก็ได้ผลดีเกินคาดนะครับก็สำหรับต้นนี้นะครับก็นี่นะครับพริกไทยก็เริ่มออกผลแล้วนะครับนี่ดูนี่นะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับ แต่ว่าอันนี้เขามีเจ้าของเฝ้าอยู่นะครับผมก็ต้องระวังหน่อยนึงนะครับนี่เดี๋ยวขึ้นมาดูข้างบน นี่นะครับเห็นไหม นี่ออกฝักแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็นี่อีกอันนึงก็ อันนี้ก็ผม เก็บออกมาแล้วนะครับ แล้วก็นี่ก็ยังมีฝักนะครับเห็นไหม ยังมีฝักหนึ่งอยู่ตรงนั้น จากที่เขาไม่เคยให้ประโยชน์อะไรเราเลยเนี่ย ตอนนี้นะครับต้นยางต้นเล็กนะครับมีไว้ก็โค่นทิ้งตอนนี้เขากลับให้ผลผลิตผมแล้วนะครับซึ่งผมเป็นคนชอบกินเผ็ดชอบกินพริกไทยอ่อนอย่างมากเลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็สามารถเก็บผลผลิตจากต้นยางเล็กเนี่ยครับ เอามา สามารถเอามาทำอาหารได้ ถึงแม้มันจะยังไม่ขายไม่ได้ยังมีปริมาณน้อย แต่เราก็สามารถเอามาปรุงอาหารเอามาใช้กินได้ในครัวเรือนได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ต้นยางเล็กนะครับ อย่าโค่นนะครับ เพื่อนๆเอาหาพันธุ์ต้นพริกไทยนะครับ เป็นพันธุ์อะไรก็ได้ครับ เท่าที่เราจะพอจะหาได้นะครับ แต่อันนี้นะครับ มันเป็นพริกไทยพันธุ์ซีลอนนะครับ เพราะว่าผมเพาะขายอยู่ ต้นพริกไทยซีลอนไอ้ต้นนี้นะครับ ผมเพาะขายอยู่ก็เลยเอาพริกไทยที่เพาะขายนี่แหละครับ เอามาติด ต้นยางดูเล่นๆนะครับ ก็เนี่ยวิธีการติดก็ เอามาติดนี่เลยนะครับ ข้างๆกับตัวโคนต้นยางเนี่ยครับ นี่นะครับ ก็เขาก็จะ ขึ้นมาเองแตกกิ่งเอง ก็เราไม่ต้องรดน้ำนะครับ ผมปลูกตอนนั้นก็เป็นช่วงปลายฝน ก็เขาก็สามารถปรับตัวได้เลย เพราะว่าต้นพริกไทยที่ผมปลูกเนี่ย ผมชำใส่ถุงไว้แล้วนะครับ พอเราชำใส่ถุงไว้แล้วเนี่ย รากเขาแข็งแรง พอเอามาถึงปลูกปุ๊บเขาก็จะเกาะติดกับต้นยางเนี่ยครับเขาก็จะดูดน้ำเลี้ยงจากเปลือกยางได้ด้วยนะครับ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ใคร มีวิธียังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เพราะว่า วิธีการแต่ละคนแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมเห็นประโยชน์มากกว่าความไร้ประโยชน์ของต้นนี้นะครับ ผมก็เลยลองดูนะครับ แล้วผลที่ได้ออกมาเนี่ย คือมันดีมาก เพราะว่า นี่แค่ต้นเดียวเรายังได้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอื่นด้วยนะครับ แต่ต้นอื่นก็ยังไม่ได้สวยเท่ากับต้นนี้ ก็ โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปดูเพลินๆไปดูกันเพลินๆเลยครับ
อืม จ๊ะเอ๋ ขึ้นตรงอย่างเดียวเลยนะคะเนี่ย อ้าว มันก็ใหญ่เหมือนกัน ทำไรคะ
ใส่แมสได้พริกไทย
<laughs> อินเทนจริงนะพริกไทยนี่ <laughs>
โอเค
ใส่แมสผิดวิธีอะ
มาแล้วไป